ครับผมสวัสดีครับ <coughs> ครับผม อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ
มีอะไรเอ่ย มีค่าคอมมิชชั่นด้วย
เฮ้ย เจ้าขายกาแฟได้ยังอยู่น้ำเขาเจ้าอยู่ติเจ้าคือได้ค่าคอม
ไม
โอ้แน่นอนแต่ว่า
อ่ะอันนี้เป็นค่าคอมน่าจะเป็นครั้งแรกละมั้ง
อือหือ
ของกาแฟกกอก
ใช่
โอ้โห
ก็ก็พะบอกบอกผ่านช่องในโพธิได้นะครับเนาะ
ครั้งแรก
อ
ครับผม
อืมหรือช่องชิดปากแปรได้
ืม ครับผม
ได้ทุกช่องเลย
ครับใครที่เป็นเอฟ ซี ช่องไหนก็บอกมาได้
ได้ทุกช่องได้ทุกช่องได้จริงครับ
ครั้งแรก
ใครร้อนเงินก็
ครับผมผมผมโอ้ผมคือบ่ได้คือซ่องคือเพิ่นวะ
เนี่ยพี่ชิดแล้วพี่ชิดแกนั่งขายเนี่ยวันนี้แค่รับออเดอร์นี่ของพี่ชิดก็จะสิบสิบ
สิบกล่องแล้วเหรอ
สิบเซตครับผม
สิบชุด
สิบชุดสิบเซต
สิบสุด
จะสิบชุดแล้วเนี่ยแค่วันนี้นั่งรับอยู่เนี่ย
อืม อืม
ของผมครั้งแรกนะที่มีเอฟซีสั่งกาแฟกกอก
โอ้เย็นเลยตัวนี้มือมือนี้มือเดียวสิบชุดแหละ
สิบสุดเลยครับผม
นะ ผ่านช่องใน
เย็นเลยได้นี่มือนี่
พี่นายกินกาแฟอยู่ไม่ใช่บอก
ฮะกินกิน
กินกินกินกาแฟอยู่เนาะ
กินกินอยู่ของเจ้ากินอยู่
เออพี่นายก็ต้องไปรีวิวผ่านช่องพี่นายนะแบบพิสดารหน่อย
เวลายามมื้อเช้าตื่นมาแต่เช้าขี่
กินกาแฟ
เฮ็ดได้ไหน
ลาดตระเวนถือแก้วกาแฟไปพร้อม
โอ
กินไป
นี่ก็เป็น้กาแฟกกข่อยนั่งนั่งกินกาแฟทุกเช้า
โอ้ยมันบ่คือ
กินแบบไม่โลกลืม
ข่อยก็รีวิวขายซุมื้อกาแฟกกอกหอมพร้อมกับบรรยากาศฮะ
อยากอยากขายดีต้องเฮ็ดพิสดาร เจ้าต้องไปปีนปลายไม้หุ่นไปกินกาแฟแบบ
ให้เจ้า
ปีนปลายยางโน่นขึ้นไปเลย
ให้เจ้าพาเห็ดก่อนติ
เออ
ก็ติ
เจ้าปีนก่อนอันดับแรก
ให้เจ้า ให้เจ้าพาเฮ็ดก่อน ข่อยนั่งแค่อยู่หอคอยข่อยนี่ข่อยมาขายได้แล้วข่อยบ่ต้องไปปีนต้นไม้ดอก
ปีนต้นยางมันจะขายดีมากกว่าเดิม
พวกเจ้า พวกเจ้าสิซื้อบ่ซื้อดิ
เออ
บ่ซื้อข่อยโดดเนี่ยโอ้ตายอ่านะครับผมใครนะอ่ากับนายโพธินะครับ
เออจังสั่นรถเอาจังสั่นรถ
มารับค่าคอมมิชชั่นแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเอามาทอดให้เด้อ
อันนี้ก็
จ้า
นั่นก็
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะฮะ เอฟ ซี
อืม
นะว่าเราได้ค่าคอมมิชชั่นนะฮะ
ก็คือถ้าใครให้ค่าคอมของช่องไหนก็ได้ทุกช่องนะครับผมเนาะสำหรับกาแฟกกอกนะครับผม
ขอบพระคุณมากๆนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะพี่น้องนะ อยากกินกาแฟก็กินหอมไฟเลยเด้อ
ครับผมมีแต่ชิด
กาแฟกกอกทั่วไปกินกลางเบอร์โทรเพิ่นก็ได้หรอกเนาะบอกว่าผ่านช่องในนะครับ
เออ เออ
แม่นบ่ได้รู้มี
โอเคครับ
ได้ได้
เบอร์โทร
ได้ได้ได
ได้ได้ได้ผ่านใน
้
นี่นะฮะ
ก็ได้ครับ
ตามป้ายโลโก้ก็จะมีเบอร์โทรเลยนะโทรไปเออเอาช่องในเด้อผ่านช่อง
ผมเดี๋ยวเราไปแอบดูนะครับ เด็กๆเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ เด็กๆก็ทำอะไรกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเด็กๆเขาทำอะไรอยู่หลังบ้านนะครับผม เนาะ <coughs> แอบดูแอบดูแอบดูเด็กๆทำอะไรอยู่ ทำอะไรกันครับ โอ้ตีกอล์ฟ เอาดิเอาดิเอาดิเอาเลยตีเลยตีเลย
เอาอีกแล้ว
เด็กๆตีกอล์ฟครับมาดูเด็กๆตีกอล์ฟกันนะครับ เอาละครับสตางค์นะครับโอ้พัดสวยนะครับผมอนาคตไกล
เรา
เพราะว่าต้องเดินไปเก็บไกลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดิให้น้ำมนต์ตีก่อนนะค่อยวิ่งไปเก็บ เออเดี๋ยวมันจะโดนกันลูก
อนาคตผมไม่ไกลหรอก
ไม่ไกลใช่ไหม
อนาคตไม่ไกลเลย
ตีตีที่เอาแค่นั้นนะอ๋อไม่ไกลเอาแค่นั้นแหละน้ำมนต์
นี่
อาจจะคุณ
ไปเลยตาเจ้าแล้ว
อาจจะควรแล้ว
อนาคตกลาง
อนาคตนะครับผมไทเกอร์วูดเมืองไทย
เชื่อไหมมันตั้งไปตั้งมาเตะลูกกอล์ฟไม่โดน เดี๋ยวจะคุณตัดตัดที่พี่สอน
โอ้โห ของจริง
คุณ
โอ้
ขา เหลี่ยมเดิมมุมเดิม
ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
เข้าทางไหนไปทางไหน
อยู่ตรงกลางแล้วลอยกลางไม่อยู่กลาง
อนาคตไปไม่ไกลไง
ข้าเด็กใหม่นี่ข้าชนะได้เลยงั้นเลยอันนี้คุณมันที่ลอยแล้วแบบเบี้ยวไปมุมเดิม อ่ะใครก่อนตอนนี้
โอ้เหมือนเดิม
มา คุณ แน่
ทำไม
แล้ว
โอโอโอคนตีก่อนนะ อ่ะ
ตายแล้ว
โอ้ยไกลเว้ยอนาคตไกลครับ เดินไกล <laughs> เดินไกลแน่สตังค์เดินไกลแน่
มาเลยคุณ
ตอนตีไม่นานตอนวิ่งไปเก็บเลย
<laughs>
เสือ
มันต้องทำอะไรให้มันลงเอง ไป go
เอา
เอายืนรออะไร
เจ้าคุณนะ
ยืนรออะไรก็ตี
แต่คนคนแพ้
ก็ชนะ
คนแพ้ก็ต้องไป
ตายไป
ไอพี่ต้องเริ่มก่อนสิพี่ชนะลืมไปไอเด็กน้อย อย่ามาอู้แถวนี้นะ
ไอ้ตรงนี้มันจะ เดี๋ยวเอามาใกล้ๆกัน
เอาระวังระวังระวังเจ้าคุณหลบดิหลบพี่ หลบพี่น้ำมนต์ดิ
หลบหลบปามน
โอ้
โอ้ยโดนต้นไม้ <laughs> โดนต้นไม้ก่อน แต่ก็แต่ก็เดินไกลเหมือนกันครับอนาคตไกลนะครับผม
อนาคต
เอออนาคตไกลครับเดินไกลแน่นอน
อนาคต อนาคตใช่
เพิ่งนั่งเตะหรือเปล่าวะลูกที่แข็งอยู่ต้นไหนโดนอ่ะ
ตอนนั้นเลย
เออ เออหลุดแน่ดูแล้วดูดูหลุดแน่
ไปเลย
ไป
อนาคต
ไออนาคตปานกลาง อนาคตที่จะเป็นกระเทยข้างหน้า go
อนาคตก็คือ
โอ้
ตีแรง แรงแรง
ขาตึงๆสิแขนนะตึงๆ
เออ แรงแรงนะ โอ้ไปทางเดิมอีกแล้ว
อุ้ยเย็นสบายเลยเมื่อกี้ เยี่ยมเด้อ อุ้ย ถึงได้ ไปไหม
นะครับอนาคตไกลจริงๆครับเดินไกล
อนาคตใกล้
อนาคตไกลครับเดินไกลเลยครับ อ่ะก็เป็น อ่า เนาะ ต่อไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะพัฒนาเป็นสนามกอล์ฟแล้วนะ <laughs> นะครับน้องๆก็มาตีกอล์ฟเนาะ หัดหัดหัดตีกอล์ฟ อนาคตไกลยังวะ อนาคตไกลไร เดินไกลครับ
พี่ตีไปแล้วคุณ เราไปให้ดี
แน่แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวรถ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 
โอ้ยยอดโว้ย ช่วยไปไหนแล้วไอ้หำ เหนื่อยละสิ
ตีมาเบาๆ โอ้ ของน้ำมนต์อ่ะไม้ที่น้ำมนต์ถืออ่ะมันต้องมันต้องตีเบาๆอย่างนั้น แต่ไม้ที่ถ้าตีแรงก็ต้องใช้ไม้เดียวกันกับนี่
ไม้มันหมดแล้วสิ
อืม
ไป
นะครับเด็กๆก็จะตี
คุณพี่ไม่มีแรงตีแล้วจะ แรงตีนี่ไม่มีแล้ววิ่งไปซะเหนื่อยเลย
ตีต่อ
ออก วิ่ง
โอเคครับเดี๋ยวเขาก็จะตีกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ